จงสะสางปัญหาอย่าสะสมและหมักหมมจนเป็นดินพอกหางหมูแหมยาวเป็นหางว่าวนะคะ วันนี้นะคะคลิปนี้เนี่ยมีเรื่องราวของการที่บอกว่าตอบคำถามสำหรับใครบางคนนะคะ ที่พลังงานมันหนืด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 นะคะ จะเดินไปข้างหน้าก็ไปไม่ได้มันหนืดมันอืดนะคะ เพราะเป็นเรื่องราวบางเรื่องที่คุณสะสางไม่เคลียร์นะคะกับสะสมในเรื่องราวตะกันตะกอนไว้ในหัวจิตหัวใจเข้าใจไหมคะเรื่องราวของชีวิตนะคะมันเป็นเรื่องราวที่ละเอียดอ่อนมากค่ะโดยเฉพาะสภาวะอารมณ์ความรู้สึกและสภาวะของนะคะดวงจิตดวงใจที่เรียกว่าจิตวิญญาณหรือจิตใต้สำนึกค่ะมันเป็นเหมือนนะคะ ซี พี ยู หรือฮาร์ดดิสก์ใหญ่ๆในชีวิตหรือในระบบคอมพิวเตอร์ค่ะร่างกายชีวิตและของเรานั้นนะคะเปรียบเสมือนกับ เอ ไอ ประดิษฐ์หรือคอมพิวเตอร์นะคะเรื่องราวของความทรงจำที่มันจะเก็บอยู่ในฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันเป็นเรื่องราวของนะคะจิตใต้สำนึกของเรานั่นเองนะคะดังนั้นถ้าเราไม่เคลียร์นะคะเราป้อนแต่โปรแกรมเก่าๆนะคะมันก็จะทำให้ชีวิตเราไปในทิศทางที่ไปดั่งใจในยุคปัจจุบันไม่ได้นะคะพลังงานในยุคอดีตกับข้อมูลนะคะที่เราโปรแกรมไว้ในอดีตกับปัจจุบันเนี่ยมันคนละชุดกันค่ะดังนั้นจะสังเกตว่าวิถีชีวิตของเรานะคะใครที่อายุ สี่สิบห้าสิบ ปีเนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างว่าวิถีชีวิตของเรามันไม่เหมือนเดิมเลยนะคะในยุคเราสมัยเด็กๆเมื่อห้าสิบปีก่อนนะคะเรานะคะ สี่สิบห้าสิบ ปีก่อนเรายังต้องหาบน้ำอยู่สาวน้ำในน้ำบ่อเอามาดื่มกินเอามาใช้นะคะแต่ยุคนี้สมัยนี้นะมันเป็นยุคของนะคะน้ำใส่ขวดพร้อมแพ็คส่งถึงห้องนอนแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยวิธีการที่จะนะคะเสิร์ฟมนุษย์หรือนะคะในเรื่องราวของการบริหารจัดการมันเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงค่ะเราวันนี้นะคะจึงจำเป็นที่จะต้องโละนะคะในเรื่องราวโปรแกรมเก่าที่มันเป็นตะกันตะกอนหรือความบาดเจ็บบาดหมางหรือปัญหาชีวิตนะคะให้มันหมดสิ้นไปอย่างราบคาบค่ะอย่าให้มันสะสมเป็นเหมือนตะกอนหรือเป็นดินพอกหางหมูนะคะเพราะมันจะทำให้ชีวิตหนักหน่วงไปนะคะถึงฝันฝันของตัวเราเองไม่ได้ค่ะเมนทอร์จีจี้เคยให้เคล็ดลับน้องคนหนึ่งนะคะและเราก็เคยทำเวิร์กช็อปนี้นะคะในเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยมาแล้วหนึ่งครั้งค่ะเรื่องราวของการสะสางพลังงานนะคะที่ตกตะกันตะกอนในสภาวะอารมณ์ของเรานะคะเห็นมองว่านะคะเรื่องง่ายๆแบบนี้จะไม่มีผลกระทบกับชีวิตเราก็ควรลองดูก่อนนะคะทุกคนสามารถลองได้ค่ะด้วยการตัดกระดาษนะคะให้เป็นขนาดเท่านามบัตรค่ะคุณอาจจะเอากระดาษนะคะ ขาวๆและหรือสีอะไรก็ได้ค่ะ ให้ขนาดเท่านามบัตรจำนวนสักประมาณสิบใบค่ะ และแล้วก็บรรจงเขียนค่ะ สิ่งที่คุณกังวล สิ่งที่คุณเป็นปัญหาในชีวิตของคุณมันคืออะไรนะคะ แล้วก็จงขยำนะคะ เรื่องกระดาษตัวที่เราเขียนจากในเรื่องของปัญหาตรงนั้นทิ้งลงขยะไปเลยค่ะ เมื่อนะคะใบที่สองเราก็เขียนสิ่งที่เรานะคะตกค้างเจ็บอกเจ็บใจหรือนะคะแค้นอะไรใครที่มันยังฝังอยู่ในจิตใจเราอีก เราก็เขียนไปอีกค่ะ แล้วก็ขยำมันทิ้งในขยะอีกค่ะ หลังจากนั้นแล้วยังไม่รู้สึกโล่งโปร่งใจ เราก็ต้องมาถามตัวเราเองว่าอะไรอีกหนอที่มันตกค้างนะคะ เป็นตะกันตะกอนในจิตใจเราอีก ก็เขียนลงไปแล้วก็ทำอย่างนี้อีกเช่นเดิมค่ะ ถ้ามันไม่หมดนะคะ กระดาษอยู่ในมือคุณก็เป็นตั้งสิบแผ่น คุณทิ้งลงไปแค่เพียงสามแผ่น ยังเหลืออีกเจ็ดแผ่นค่ะ จงพินิจพิเคราะห์นะคะ ว่าอะไรที่ทำให้ตัวคุณเองยังเป็นพลังตกค้างนะคะ ทำให้คุณไม่โปร่งโล่งและไม่สบายอกสบายใจอีก นี่คือเทคนิคและเป็นหลักของวิทยาศาสตร์ที่นักจิตวิทยาเขาก็ใช้กับลูก เขาเรียกว่าใช้กับในเรื่องของนะคะ คนไข้ของเขาค่ะ นี่เป็นเรื่องราวที่พวกเราก็สามารถหยิบยกมาใช้กับชีวิตเราได้นะคะ แล้ว Mentor Judy มาอยู่กับพวกเราทุกวันนี้นะคะ ก็เพราะเขียนนะคะในเรื่องราวของการที่เป็นเด็กกำพร้าแล้วก็พ่อแม่ทิ้งใส่ทิ้งลงไปเลยค่ะ ทุกวันนี้รักพ่อกับรักแม่มาก มีความเข้าใจว่ากายเนื้อนี้และกายจิตวิญญาณนี้ได้จากพ่อกับแม่ค่ะนะคะ แต่เหตุผลกลไกนะคะที่เราต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนั้น มันเป็นเรื่องของกรรมกำหนดในอดีต เราก็ต้องยอมรับค่ะ แต่สิ่งที่เราตั้งสติได้ที่สำคัญที่สุดคือวันนี้ดีที่สุดค่ะ สิ่งที่เป็นอดีตที่ผ่านมา เรามีปัญหาอะไรก็ใช้เทคนิคของการเขียนใส่กระดาษและขยำทิ้งขยะไปค่ะ แล้วเราก็จะได้นะคะ พ่อกับแม่ที่ดีงามกลับคืนมา และทุกปัญหาก็ถูกสะสางไปได้ง่ายสู่ความสำเร็จอย่างง่ายๆค่ะ